สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียน BMAT Section หนึ่ง Critical Thinking ของ BMAT Radiator ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังใหม่ต่อช่องรู้เปล่าว่า Radiator เขาจะสอน BMAT แบบทั้ง Section หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี IELTS ด้วย ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ย ก็กด subscribe ไว้ก่อนได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป สำหรับวันนี้เนาะพี่ก็จะมาสอนในส่วนของ critical thinking ที่เป็น the main conclusion ใน อี พี แรก ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ พี่ชื่อพี่ไบรท์นะคะ ติด track เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม หรือว่าการจัดการมหาบัณฑิตของรามารุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด นี้เลย น้องๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดชีตเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดชีตแล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้ว เรามาเรียนกันดีกว่าค่ะ เปิดมาหน้าแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดชีตเนาะก็ไปดาวน์โหลดกันมา โอเค ทีนี้มาเปิดมาหน้าแรกกัน มันก็จะมี Note to เนาะ Note to น้องๆ พี่ก็อยากให้น้องๆ เนี่ยเขียนชื่อตัวเองลงไปว่าเราเป็นใคร แล้วเราจะตั้ง goal สำหรับการพิชิต BMAT ในปีนี้อะยังไงบ้างเนาะ โอเค สมมุติพี่เขียนชื่อพี่ไป Bright ทีนี้เราจะต้องมาตั้งก่อนเนาะว่าเราอยากได้เป้าหมายเท่าไหร่ พี่ก็จะแบ่งเป็น สอง ตารางค่ะ จะเป็น achievable กับ ideal achievable เนี่ยก็คือคะแนนที่เราสามารถทำได้จริง แล้วก็ ideal คือคะแนนที่สูงขึ้นมาหน่อย ท้าทายขึ้นมาหน่อย แต่ทำได้อะคือปัง โอเค แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ เราก็ต้องไปดูสถิติเนาะ รู้เขารู้เรา ว่าในรุ่นพี่ปีก่อนๆเนี่ย เขาจะติดไปได้ด้วยคะแนนเท่าไหร่กันบ้าง เปิดมาหน้าถัดมาเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ พี่ก็ได้ขอยืมของพี่ๆ Ignite พี่กั๊กที่เขารวบรวมคะแนนจากรุ่นพี่ ที แคส หกสิบสี่ ที่เป็นเด็ก Ignite มาไว้แล้ว ว่าอยากยื่นคณะอะไรจะต้องได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง เราก็มาดู goal ของเราเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเข้ารามา เอ็ม เอ็ม สมมุติพี่อยากเข้ารามา เอ็ม เอ็ม พี่ควรจะทำได้เท่าไหร่ average เนี่ยก็คือ ห้าจุดศูนย์ เนาะ แล้วก็ถ้า BMAT Section สอง ก็จะเป็นประมาณ หก ละกัน ส่วน Section สาม จะเป็น สาม เอ และรวมกันก็จะเป็น สิบสี่ เอ อันนี้ก็คือ average ค่าเฉลี่ยทั่วไป ส่วนถ้าพี่อยากได้สูงขึ้นมาหน่อยแบบ play safe หน่อย พี่ก็จะทำ max เนี่ย ได้สัก หกจุดห้า ใน section หนึ่ง section สอง เนี่ย พี่ได้เอาสัก เจ็ด ละกัน และ section สาม สี่ เอ ไปเลย ชิวๆ โอเค พอเรารู้อย่างนี้เรามาเขียนกันดีกว่า ว่าน้องๆอยากได้เท่าไหร่กันบ้าง ก็มาดูในตัว achievable เนาะ พี่ก็จะเขียนว่าเอาสัก ห้า เอาสัก หก แล้วก็ สาม เอ ละกันกำลังดี อันนี้รวม ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบสี่ เอ เนาะ อ่ะแล้ว ideal เอาแบบท้าทายขึ้นมาหน่อย เท่าไหร่ดีคะ Section หนึ่ง เอาไปสัก หก ละกัน Section สอง ด้วยความที่เป็นเด็กไทยอยู่แล้วเขาค่อนข้างจะเก่งหน่อยก็เอาสัก เจ็ด ละกัน Section สาม สี่ เอ ไปเลยค่ะ จุกจุกโอเคไหนคิดเลขคิดเลข ติ๊กตอกติ๊กตอกรวมแล้วได้ สิบเจ็ด เอ ว้าว โอเค พอเราตั้งได้อย่างนี้แล้ว เราก็ต้องมาดูค่ะ ว่าปีนี้เราสอบวันที่เท่าไหร่กันนะ สาม November หรือว่า สาม พฤศจิกายนนั่นเอง เหลือเวลาอีกกี่เดือนเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ห้า เดือนค่ะ ห้า เดือนเนาะ ไม่ถึง ห้า เดือนแล้วเนาะ ก็ลุย ลุยสุดๆ สำหรับใครที่อยากรู้ว่า ห้า เดือนนี้เราควรจะทำอะไรบ้างเนี่ย น้องๆสามารถย้อนกลับไปดู อี พี ศูนย์ ที่พี่เบสเขาพูด planner ไว้ได้นะคะว่าของพี่ๆเนี่ยมีการเตรียมตัววางแผนยังไงบ้างเนาะ โอเค และทีนี้เรามาดูกันว่า ultimate goal ของเราที่ฉันอยากได้ BMAT เท่านี้เนี่ย เพราะว่าฉันอยากยื่นเข้าที่ไหน ก็เขียนไปเลยค่ะ สำหรับพี่เนาะ พี่อยากเข้าโรงพยาบาล รามาธิบดี มมหิดล ในหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิต หรือว่า เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม นั่นเอง อ้าว แล้วเพราะอะไรล่ะ ทำไมเราถึงอยากเข้า อ๋อ ก็เพราะว่าพี่อยากเป็นแพทย์ ที่สามารถ สร้างผลกระทบ สร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วกัน กับระบบสาธารณสุขได้ค่ะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โกหลักของเรา เราจะได้รู้แล้วว่าอยากเข้าที่นี่เพราะอะไร แล้วเราก็เก็บสิ่งนี้เนี่ยไว้ในใจเพื่อที่เวลาทุกครั้งที่เราท้อเราก็ยังมีหน้านี้ที่เราสามารถตอบตัวเองได้ว่าฉันทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร โอเค ทีนี้เรามาลงลึกกันดีกว่าค่ะ ว่าใน section หนึ่งเนี่ยมันจะมีกี่ข้อและก็อะไรบ้างเนาะสำหรับ section หนึ่ง เปิดมาเลยค่ะ Critical หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเราจะเป็น thinking skill section หนึ่ง มีชื่อว่า thinking skill เนาะ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยจะมี สามสิบสอง ข้อใช้เวลา หกสิบ นาที แสดงว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเราทำทุกข้อมันจะใช้เวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบสอง วิ แสดงว่ามันจะแบ่งเป็น สิบหก ข้อ ที่เป็น critical thinking แล้วก็ สิบหก ข้อที่เป็น problem solving ถ้าสมมติพี่ให้ pie chart อันนี้เป็นเวลา พี่จะได้ว่าพี่ต้องใช้เวลาทำ สิบหก ข้อ สามสิบ นาที แล้วก็อีก สิบหก ข้อ สามสิบ นาที แต่เมื่อพี่ทำอย่างเงี้ยน้องๆเห็นอะไรไหม เราจะได้ว่าเราจะตกเฉลี่ย critical thinking กับ problem solving เนี่ยใช้เวลาต่อข้อเท่ากัน ซึ่งบางคนอาจจะใช้เวลา critical thinking ที่น้อยกว่า เพราะว่ามันอ่านแค่แบบ ห้า บรรทัด หก บรรทัด แล้วก็สามารถตอบได้เลย แต่ตัว problem solving เนี่ย เราจะต้องมาคิดคำนวณก็อาจจะใช้เวลาเยอะกว่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็เลยมี strategy ที่จะมานำเสนอน้องๆนะคะ ถ้าใครลองใช้ดูแล้ว work ไม่ work ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเออถ้าสมมุติเรามีวิธีอื่นอะไรอย่างนี้ที่ work กว่าก็แชร์กันใต้คอมเมนต์เพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ได้เนาะ โอเค พี่ก็ทำยังไงล่ะพี่ไบร์ทพี่ก็ใช้เนี่ย สิบห้า นาที ขออภัยค่ะ ยี่สิบห้า นาทีเนาะในตัว critical thinking สิบหก ข้อเนี่ยทำไปเลย ยี่สิบห้า นาที จะแสดงว่าตกเฉลี่ยข้อหนึ่งเนี่ย หนึ่ง นาที สามสิบ วิ แล้วก็ problem solving เนี่ย เราจะใช้เวลา สามสิบห้า นาที ได้เวลาเยอะขึ้น แสดงว่าเวลาต่อข้อเราก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย เนาะ ก็จะเป็น สิบหก ข้อ สามสิบห้า นาที โห พี่ไม่ไหวหรอก แค่เนี้ย หนูยังทำจะไม่ทันอยู่แล้วเลย แต่ว่าถ้าเรารู้เนาะว่าเราควรจะได้เท่าไหร่ เราจะสามารถเลือกทำข้อได้ แล้วข้อที่เราเลือกทำเนี่ย เราต้องทำให้ถูก เราจะได้ได้คะแนนอันนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูค่ะ เมื่อกี้เราตั้งไว้เนาะว่าเราอยากได้ประมาณ ห้า หก ก็นี่เลย ถ้าอยากได้ หก ต้องทำได้กี่ข้อคะพี่ไบร์ทพี่ก็แปะ raw score ให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น raw score ของทั่วไปว่าถ้าเราอยากได้ หก เราควรจะทำได้ ยี่สิบเจ็ด ข้อจาก สามสิบสอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อจาก สามสิบสอง ข้อ ไม่ยากเลยนะ เราผิดได้ถึง สิบเอ็ด ข้อเลยด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่ตั้งไว้อย่างนี้แล้ว พี่ก็อาจจะทำไหนน้องๆลองตั้งดูเองนะว่าอยากทำได้กี่ข้อดี พี่ไม่ค่อยถนัด problem solve เท่าไหร่ พี่คิดว่าพี่น่าจะได้ critical thinking มากกว่า อ่ะ พี่ตั้งไว้ สิบสาม ข้อละกัน ให้ผิดได้ สาม ข้อ ทำทุกข้อนะ แต่ให้ผิดได้ สาม ข้อ ส่วน problem solve เนี่ย แสดงว่าพี่จะต้องทำเพิ่มอีกแค่กี่ข้อเท่านั้นคะ แปด ข้อเท่านั้น เฮ้ย ครึ่งครึ่งเลย แสดงว่าถ้าสมมติพี่ดูดีๆ แปด ข้อ พี่ให้เวลากับมัน สามสิบห้า นาที แต่พี่ทำถูกหมดทั้ง แปด ข้อ ก็คือโคตรเจ๋งแล้ว แต่คือมันก็จะทำให้เราเหลือเวลาเยอะแยะเลยในการทำอีก แปด ข้อ อาจจะเดาก็ได้หรืออาจจะทำให้ถูกก็ได้ เข้าใจสิ่งที่พี่กำลังจะสื่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือตั้งเป้าไว้เลยว่าข้อที่เราจะต้องฟันแล้วถูกเนี่ย จะต้องเป็น สิบสอง ข้อ และอย่างน้อย critical thinking problem solving ของเราควรจะได้อีก แปด ข้อ จะทำให้เราได้ goal ที่เราตั้งไว้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ข้อ โอเคไหม พอเรารู้อย่างเงี้ย คือ strategy เรามันมี มันมา จะทำให้เราไม่ต้องทำทุกข้อ แต่ข้อที่เราทำจะต้องถูกเท่านั้น โอเคปะ จดก่อนนะคะ มาทีนี้ไปข้อแรกกันเลยดีกว่า ว่า critical thinking strategy ที่จริงกลยุทธ์เราเนี่ย มันควรเป็นยังไงหรอ มันควรทำยังไง แล้วไอ้ passage ยาวๆอ่ะ หนูจะจับใจความยังไงดีพี่ ก็นี่เนาะ พี่ก็จะอธิบายเป็นรูปบ้านให้ฟัง ซึ่งบ้านของเราเนี่ย มันก็จะมีอะไรบ้างคะ มีหลังคา มีไอตัวที่รองฐาน แล้วก็มีเสาบ้านเนาะ หลังคาข้างบนสุดเนี่ย จะเป็นโจทย์ประเภท the main conclusion the main conclusion เนาะ โอเค เป็นประเภท the main conclusion และข้างบนสุดของหลังคาเนี่ย ก็คือเป็นประเภท a conclusion ถ้าใครทำโจทย์มาแล้วหรือ pre-test หรือเคยสอบมาก่อนเนี่ย ก็จะรู้เนาะว่า critical thinking เนี่ย สามารถมีได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด แบบด้วยกัน เดี๋ยวพี่ก็จะมา go through กับพี่เบสเนาะว่าแต่ละแบบเนี่ยมีวิธี tackle ยังไงบ้าง ทีนี้ the main conclusion ก็เปรียบเสมือนข้างบนสุดที่เป็นกึ่งของหลังคาที่เราจะต้องหาทุกอย่างมา support ถ้าเราไปดูอ่ะมาเขียนตามพี่ ตัวกล่องนี้เนี่ยมันคือ passage passage หรือที่ในโจทย์เรียกว่า argument เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันประกอบไปด้วย the main conclusion บวกกับ premises premises เนี่ยก็คือเป็นเหมือน supporting เป็นประโยคที่มา support ตัว the main conclusion ให้เป็นจริง ซึ่งไอเสาเยอะๆๆๆหลากสีพวกนี้ค่ะ มันก็คือ premise เนาะ แล้วเราก็จะไปดูว่า premise แต่ละอันเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องยังไง แล้วมันทำให้เราสามารถเป็น the main conclusion ได้ยังไง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า passage เนี่ยมันเกิดจาก the main conclusion บวกกับ premise หลาย ๆ ตัว เราก็จะมาดูว่าแต่ละแบบเนี่ยมันคืออะไรกันบ้าง The main conclusion เนี่ยเมื่อกี้พี่วาดให้ดูแล้ว ก็คือเป็นหลังคาอันบนสุดเนาะที่โดน support โดย premise premise เนี่ยมันก็จะมีหลากสีมากเลย อันนี้พี่ให้เป็นตัว P เนาะ พี หนึ่ง ก็คือ premise ที่หนึ่ง พี สอง ก็ premise ที่สอง ก็ไล่ไปเรื่อยๆตามลำดับค่ะ เนาะ ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงค่ะ ที่เห็นไหมพี่ทำเป็นปะปะไว้ อันนี้เนี่ยมันจะ premise เป็น premise ที่เรามองไม่เห็น นั่นก็คือ assumption นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบที่ สาม เนาะที่เป็น assumption เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกัน พี่เบสจะเป็นคนสอนว่า assumption คืออะไร แล้วมันต้องทำยังไงคะถึงจะหา assumption ได้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมี the main conclusion มี a conclusion หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเป็น can be reliably concluded อันนี้เนี่ยก็คืออ่านโจทย์แล้วก็จะแปลได้เลยว่าเรากำลังทำโจทย์ประเภท a conclusion อยู่ อีกนิดที่ BMAT เพิ่มขึ้นมามันจะมี principle principle of argument เนี่ยจะเป็นการที่ทำว่าเราได้หลักการนี้เพื่อที่จะนำไปสู่ the main conclusion แบบนี้ มันก็คือหลักการที่จะนำไปสู่ the main conclusion เนาะ โอเค ทีนี้แบบต่อไปก็จะเป็น parallel reasoning อันนี้ go over เร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในแต่ละอัน ส่วน assumption เมื่อกี้ที่บอกไปแล้ว นั่นก็คือ invisible premise ตรงนี้ เนาะ เราจะมองไม่เห็นแต่โจทย์จะให้เราเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง ต่อไปก็จะเป็น flaw กับ weakness ที่เป็นการบอกว่า เฮ้ย โจทย์สรุปแบบนี้ผิดเพราะอะไร นี่เขียนเร็วๆเนาะ โจทย์สรุปผิด เพราะอะไร พอเรารู้แล้วเราต้องสามารถใช้เหตุผลอย่างอื่นมา support ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อ เจ็ด และข้อ แปด weakening กับ strengthening เนาะ อันนี้ก็จะต้องรู้ว่า the main conclusion คืออะไร เพื่อที่เราจะไปอ่าน choice แล้วก็ตอบได้ว่าสรุปแล้วเนี่ย เราจะต้องเอามา debunk โจทย์ violate เป็นการทำให้มันอ่อนลง หรือทำให้มันเข้มแข็งขึ้น โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่ม the main conclusion กันเลยค่ะ